ยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับมาสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งค่ะ
อ้าวคนหายไปไหนหมด
ทางนี้
อยู่นี่
จะหมุนไปไหนแล้วยายส้มนี่ให้เก้าอี้หมุนไม่ได้วันหลังให้นั่งบนขาเก้าอี้แล้วเก้าอี้หงายขึ้นเธอจะได้ไม่ต้องหมุน
โอ้ยมีตัวล็อกเลยกรุ๊บ
วันนี้แปลกๆไงไม่ได้ยืนไงต้องแบบ
เออดี
เออ
นั่งพี่ส้มก็เลยไม่ค่อยชินก็หมุนเล่น
ชอบชอบ เพราะเขารู้ว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีพักหลัง
ครับผม
เมื่อเบรกที่แล้วค่ะเราบอกไปแล้วว่าเป็นช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีการแข่งขันใดทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเป็นการฉลองแชมป์ของน้องๆที่ได้สุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนั้นเป็นสุดยอดแชมป์เยาวชน
และอันนี้นะคะ
อันนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนี่เขาเรียกว่า champ of the champ ค่ะ
ของชิงช้าสวรรค์ไงล่ะฮะแต่ละปีแต่ละฤดู
ใช่
เชื่อได้เลยคุณผู้ชมคงจำไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
อุ้ยแต่ว่าถ้าแฟนคลับรายการเราต้องจำได้แหละ
นี่ดูดูเขาเป็น ดู ดูดูดิ เอาอย่างเอาพูดง่ายๆเราจำได้แล้วปิ๊กแต่วันนี้เขามาในมาดแบบเห็นไหมน้องชาย
งั้นเริ่มที่ปิ๊กก่อนเลย
อ้าวน้องปิ๊ก
ปิ๊กเนี่ยเป็นปีไหนอะไรยังไงคะ
โรงเรียนอะไรได้ปีไหนคะสุดยอดแชมป์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ๊ก นางสาวอรวรรณนวลสิริค่ะ หรือ หญิงอรวรรณนวลสิรินะคะก็เป็น
ครับ
champ of the champ ปีที่สี่ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
โอ้โห ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ใช่ค่ะ
หกปี
หกปีแล้วมันเร็วมากเลยแป๊บเดียวอ่ะ
โอ
เป็นแช้มป์โอ้โห
ค่ะ
ไม่แล้วนี่คือ
เราตัดเชือก
วันนี้ใส่ชุดมาแบบว่าแปลกหูแปลกตาเลยอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตอนนี้เรียน
เป็น ตอนนี้ปิ๊กเรียนจบแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่กรมดุริยางค์ทหารบกค่ะ
อ๋
ตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือ
อ
รับราชการ
อยู่ รับ
สิบ
ใช่ค่ะ
ราชการ
ตรี
สิบตรี
อ่
ค่ะ
ก็ยังเกี่ยวข้องกับดนตรีอยู่นะ
า
ใช่ค่ะ
มาทางนี้บ้าง
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ตุ้ม
อันนี้เหนือคนอื่นเลยสองปีเลยนี่
อ้าวแนะนำตัว
ครับ
แนะนำลูก
ครับตุ้ม
ครับผมตุ้มจ่านกร้องนะครับ จากโรงเรียนจ่านกร้องครับผม เป็น champ of the champ สองปีซ้อนครับ ปี สี่แปด กับ สี่เก้า ครับ
ค่ะ
อื
โอ้โห
ม
หนักไปอีกเลย
ครับผม
ดีกรีหนักหนักไปอีก
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ปิ๊กปีอะไรนะ
หนักไปจากปิ๊กหนักไปจากปิ๊ก
ห้า
ห้าสอง
อีก
สอง
ห้าสองนี่สี่แปด
สี่แปด สี่เก้า
สิบปีอ่ะ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีเลยทิศ
ไวเหมือนกันฮะ
เฮ้ยแต่ว่าทำไม
ทำไมดูแป๊บเดียวอ่ะ
จะบอกว่าพอสิบปีปุ๊บเราเหมือนเดิมนะแต่ว่าตุ้มแก่ทันเราเลย
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ไม่แก
ตุ้มแซงแซงพี่ส้มเลยเหรอคะขนาดนั้นเลย
โอ้
เด็กเขาอวบ
อ๋อ
ครับ
อวบขึ้น
อ๋อโอเค อ้าว ล่าสุด
ครับ
ล่าสุดปิดท้าย
สวัสดีครับอาร์มนะครับนายสรยุทธ์บุญหวานะครับก็เป็นอดีตนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ
อืม
champ of the champ ปีที่ห้าครับ
ปีที่
ปีที่ห้า
ปีสองพัน
ห้า
พศอะไร
ห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
อาร์มเนี่ยจะเป็นคนที่เราจะยกตัวอย่างตลอดเวลาว่าได้เป็นรองแชมป์
ค่ะ
ประจำฤดูแต่พลิกกลับออกมาเป็น
ครับผม
champ of the champ
แชมป์ of the champ
อ๋อรายการเรามีแข่งไขว้นี่คือเอารอง
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แชมป์กับแชมป์ประจำฤดูเนี่ยมาไขว้กัน
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วที่เราให้กำลังใจกับเด็กๆตลอดว่าเอ้ยถึงเป็นรองแชมป์ประจำฤดูก็ไม่ต้องกลัวนะมีโอกาสได้เป็นแชมป์
มีโอกาส
ตอนนี้ เออน้องปิ๊กเนี่ยรับราชการอยู่ ตุ้มล่ะทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมก็เป็นศิลปินครับผม มีอัลบั้มเป็นของตัวเองครับ
ค่ะ
อยู่ค่ายอะไรครับ
ตอนนี้มี ค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
โอ
ชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
ครับผม
้เสียเปิ้ลเสียเปิ้ล
ผลงาน
ใช่ครับใจดีครับ
ใจดี
เราอยากจะดูว่าพอตุ้มเนี่ยออกไปจากรายการชิงช้าสวรรค์แล้วไปเป็นนักร้องแล้ว
ไปเป็นศิลปินแล้ว
ใช่เป็นศิลปินแล้วเนี่ยเขามีบทเพลงอะไรมาฝากพวกเรา วันนี้เขาก็นำมาฝากในรายการด้วย
โอ
คุณผู้ชมได้หายคิดถึงเลยเพลง
้
ใช่ค่ะ
เอาเพลงอะไรมาฝาก
เพลงทหารใหม่ไกลแฟนครับผม
เอ้าแหมอยากฟังอยู่พอดีเชียว
ที่บอกเลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปชมโชว์จากคุณตุ้มค่ะ ทหารใหม่ไกลแฟน
หนาวลมหวนจวนแจ้ง น้ำค้างแรงโปรยมา คิดถึงสาวบ้านนาหน้ามน คนงามข้างบ้าน ไกลนางไกลนา มาไกล ไปเป็น ทหาร เข้าในกลมกองสองเดือนผ่านพลทหารคนใหม่ ห่วงตาหวานน้อง ที่เคยเจ้ามองตา ห่วงแก้มแดงแดงซ้ายขวากลัวมดมาตอมตาย บัวตูมตึงตึง โอ้นางปมที่พันเหไว้ ห่วงทั้งอกเอวหลังไหลห่วงนอกห่วงใน ทุกวัน ยามศึกเรารบ ยามสงบช่วยประชาชน ขอทหารอดทนไม่มีสิทธิ์บน อะไรทั้งนั้น ชาวบ้านมีทุกข์ มาปลุกได้ถึงกองพัน หน้าที่สำคัญ ทหารต้องทุ่มเทใจ ว่างานวันไหน จะลานายไปหา ให้เจ้าแกงส้มปลาไว้รอใส่หม้อใหม่ เพียงปีสองปี นั่นน้องน้องคงรอพี่ไว้ นานอกนาใน พื้นใหญ่จงเก็บไว้ รอพี่ ว่างานวันไหน จะลานายไปหา ให้เจ้าแกงส้มปลาไว้รอใส่หม้อใหม่ใหม่ เพียงปีสองปีนั่นน้องน้องคงรอพี่ไว้ นานอกนาใน พื้นใหญ่จงเก็บไว้รอพี่
โอ
อ่ะ
้
โอ้ยเพราะอ่ะ
ใช่
เพราะ
แล้วได้ดีมีสุขนี่กินกันจนแก้มแตกเลยนะ
โอ
เป็น้ศิลปินเนี่ย
แต่จริงๆมีหลายๆคนพูดเขาบอกว่ามีผู้ปกครองของเด็กๆที่มาแข่งรายการชิงช้าสวรรค์เขาบอก
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณบริษัท Workpoint ขอบคุณรายการชิงช้าสวรรค์
อืม
ขอบคุณจริงป่ะนะพี่หนูไม่
ค่ะ
จริงๆฮะจริงฮะเขาบอกว่าเออรายการนี้ดีนะได้บุญนะผมบอกได้บุญไงฮะคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าทำให้เด็กๆทุกคนที่ผ่านรายการชิงช้าสวรรค์ได้มีอาชีพโดยที่ทางบริษัท
ได้ยินนะ
Workpoint ไม่ได้ไปเอาผลประโยชน์อะไรเลยเหมือนสร้างให้เด็กเกิดมาคนรู้จักแล้วก็มีอาชีพกัน
นี่คือผลจากรายการชิงช้าสวรรค์เลย
อย่าง
ถูก
ใช่
นะปลื้ม
ต้องครับ
อย่างปิ๊กล่ะปิ๊กได้
ใจ
ค่ะ
ไปทำตามความฝันของเราที่เป็นนักร้องด้วยไหมคะ
พี่ก็เป็นนักร้องอยู่ด้วยตอนนี้
เป็นค่ะปิ๊กก็เป็นศิลปินเหมือนกัน คือโชคดีที่ ผู้ใหญ่ ให้โอกาสก็คือได้รับราชการด้วย แล้วก็เป็นศิลปินอยู่ที่บริษัท โฟร์ เอส Thailand ค่ะ
อ๋
ก็มีเพลงเป็นของตัว
อ๋อ
อ
เองเช่นกันค่ะ
คือทำสองอย่าง
ครับผม
ใช่ค่ะ
เลย โอ้
ใช่
โอ
ดีดี
แล้วค่ะ
ที่กี่อัลบั้มนะคะที่ออกมาตอนนี้
้
ตอนนี้มีสองอัลบั้มค่ะ ก็เป็นอัลบั้มคู่ขวัญ โฟร์ เอส ก็ได้มีโอกาสร้องกับพี่ทศพลหิมพานต์เป็นเพลงคู่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อัลบั้มเดี่ยวก็อัลบั้มล่าสุดคืออัลบั้มเจียระไนค่ะ ก็เป็นเพลงช้าๆค่ะ ชื่อเพลงหัวใจที่บาดเจ็บค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
อ้าวคุยกับ
อ่า
ครับ
ปิ๊กมาจะเยอะเลยอ่ะวันนี้ปิ๊กเอาเพลงอะไรมาฝากเรา
ครับ
เพลงหัวใจที่บาดเจ็บค่ะ
หัวใจที่บาดเจ็บอัลบั้มชุดล่าสุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวแหม่น่าชม
อ้าวเมื่อกี้ฟังตุ้มไปแล้วนี่ก็ฟังปิ๊กกันต่อเลยนะคะกับหัวใจที่บาดเจ็บค่ะ
แล้วเธอก็จากฉันไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้นทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้นน้ำตาไม่ไหว รักเธอมากเหลือเกิน มากเกินจะเอ่ยความใน ฉัน ดึงเธอเอาไว้ไม่ได้ โซ่ดวงใจ มันขาดกระเด็น หัวใจ ที่บาดเจ็บ เจ็บยิ่งกว่าเล็บ ถูกค้อนกิน อยู่ไป เหมือนตายทั้งเป็น หัวใจ ฉันเต้น เพื่อรอวันตาย เหลือเพียงอดีตรักเรา กอดเงา นั่งเศร้า เดียวดาย ฉัน ลืมเธอไม่ได้ คิดถึงที่ไร ใจจะขาดร้อนร้อน เหลือเพียงอดีตรักเรา กอดเงา นั่งเศร้า เดียวดาย ฉัน ลืมเธอไม่ได้ คิดถึงที่ไร ใจ จะข ศร้อนร้อน
โอ
ไพเราะไพ้เราะ
สุดยอดเลย
เออปิ๊กยัง
ยังอยู่นี่
ปิ๊กหายแล้วปิ๊กเออเพลงเพราะ
ผ่านไปแล้วสองคน
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เพลงเพราะแล้วหวานนะแบบซึ้งอ่ะสุด
ค่ะ
อ่ะ
ยอด
ครับผม
สุดท้ายน้องสุดเลยคืออาร์มเพราะว่านี่คือรุ่นพี่
ครับ ครับผม
อาร์มคือรุ่นล่าสุดที่ที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับชั้นปีที่สี่แล้วนะครับที่ม.รังสิต
อืม
เราก็เป็นศิลปินด้วย
แล้วก็เป็นนักร้องศิลปินด้วยครับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วออกอัลบั้มมาแล้ว
ตอนนี้เข้าสู่ชุดที่สองแล้วครับ
และล่าสุดนี่ก็เพลงก็ติดชาร์ตเหมือนกัน
ติดชาร์ตหลายเพลงเลยครับล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสงสัยใจไม่รอดนะครับให้ผมรักคุณนะครับแล้วก็เพลงเก่าๆที่นำกลับมาร้องใหม่กับเพลงต่ำติดดินครับ
ค่ะ อ่า
เพลงของสุริยาฟ้าปทุม
โอ
ครับ
อดีตสุริยาฟ้าปทุมนี่เขาร้องเพลงไว้ดีมากอามร้องดีด้วยเพลงนี้อามร้องดีฮะ
้ อ่าอ่าอ่าได้เลยอ้าวแหมพูดมาซะเยอะฟังซะหน่อยนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ล่าสุดเลยอัลบั้มล่าสุด
ได้ค่ะ
ครับผม
เอาเพลงอะไรมาฝากคะวันนี้
ถ้าอย่างนั้น เออ
นะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมสงสัยใจไม่รอดครับ
ค่ะ โอ
อ่า
้
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะคะไปชมบทเพลงค่ะจากน้องอาร์มค่ะสงสัยใจไม่รอดค่ะ